เอาเป็นว่าก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ เรื่องเล่า อีกแล้วเรื่องเล่าที่ของเราเลยสักนิด ซึ่งเรื่องเล่านี้มาจากแหล่งที่มาก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ประมาณว่าได้แรงบันดาลใจวิธีการทำแบบนี้มาจากเขาอ่ะ เป็น เหมือนรอบที่แล้วที่เราทำเลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย สำหรับวันนี้นะเราจะมาพูดถึง ชีวิตของ นะกระบองเพชรของเรา เมื่อวานนี้นะ ผมเอากระบองเพชร ไปอบแห้ง กระบองเพชรของผม มันต้องการอบแห้ง เพราะว่ามันร้อนมากและกำลังจะแห้งตาย ผมจึงต้องรีบพามันไปอบแห้ง ระหว่างที่จะอบแห้ง ผมก็ปรับอุณหภูมิระหว่างที่จะอบแห้งผมปรับอุณหภูมิไว้ที่สูงสุดก็คือติดลบ34องศาฟาเรนไฮต์ เมื่ออยู่ที่อุณหภูมินั้น กระบองเพชรของผมบอกว่าเขารู้สึกดีมากและอยากให้ทำแบบนี้ต่อไป เพราะว่าอุณหภูมินี้กำลังพอเหมาะใช้ได้ เขาบอกมาด้วยภาษามือ ผม จึงได้ให้กระบองเพชรอยู่ในนั้น นานกว่า 2-3 วัน นานถึง 2-3 วัน ผมจึงลองฟังดู ว่ากระบองเพชรพูดว่าอะไร ผมลองฟังดูแล้วกระบองเพชรมันหวานมาก ผมจึงใช้ประสาทสัมผัส อื่นในการรับรู้ถึงกระบองเพชรนั้นอีกครั้ง ผมไม่รู้อะไรเลย เพราะกระบองเพชรนั้นเงียบขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเงียบลงอีกแล้ว ซึ่งผมไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งนั้น เพราะงั้นก็เลยกระตุกกระตัก ตะกุกตะกักกระตุกกระตักมากเลย นะ ก็คือภาคสดเลยไง แล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็ นะ โอเคต่อ ถ้ามีสคริปต์เราคงจะจำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปลาของเรา ตอนนี้ ปลาของเรา พยายามจะกินกระบองเพชรของเราให้จงได้ ครับ โอเค แล้วมาพูดถึงกระบองเพชรของเราต่อเลย ตอนนี้กระบองเพชรของเราอะนะ มันแห้งด้วยความอบแห้งด้วยความเย็น ติดลบ34องศาฟาเรนไฮต์ ผมจึงลองเปิดไปดูเพื่อให้กระบองเพชรรีบออกมา แต่กระบองเพชรก็ไม่ยอมออกมาสักที ผมจึงตะโกน กระบองเพชรได้ยินเสียง กระบองเพชรได้ยินเสียงนั้นทำให้กระบองเพชรรู้สึกว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่หวานมาก เมื่อกระบองเพชรได้ยินเสียงที่หวานสุดใจนี้ มันก็เริ่มชิมเสียงนี้อีกครั้ง ปรากฏว่าจากเสียงหวานๆของผม มันกระตุ้นให้กระบองเพชรแห้งตายเร็วกว่าเดิม ผมจึงเลิกใช้เสียงนี้ กระบองเพชรนั้นมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะเสียงของผมทำให้กระบองเพชรตาบอด กระบองเพชรที่แสนน่าสงสาร เจ้ากระบองเพชรนั้นน่าสงสารมาก และเจอบั๊กเต็มๆ นั่นไง เจอบั๊กเต็มๆ นี่ไม่ได้จะมาหาบั๊กนะเนี่ย แต่ก็ช่าง โอเค พูดถึงกระบองเพชรของเรากันต่อ อย่านอกเรื่องไปไหม อย่านอกเรื่องไปไกลกว่านี้เลย ออกทะเลแล้วเนี่ย นี่ออกทะเลไกลกว่าเดิมอีกดูสิ ยังนอกเรื่องไม่เสร็จอีก นายนอกเรื่องเสร็จหรือยัง หืม นอกเรื่องเสร็จยัง ยังไม่เสร็จอีกใช่ไหม งั้นก็ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้ว ยากันการนอกเรื่อง โอเค ต่อไป นะ ปลาของเราก็เกือบจะตายแล้ว สิใช่ไหม ใช่ มันก็เลยเกือบจะตาย เราเลยต้องรีบรักษามัน และ ปลาของเราหลังจากเกือบจะตาย แล้วก็รีบรักษามันโดยการเอามาบดทำเป็นยา แล้วก็เอาไปรักษาตัวมันเอง นั่นนะ วิธีนั้นมันง่ายที่สุดแล้ว เอาปลาบดไปทำยาแล้วเอาไปรักษาตัวมันเอง แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าปลานั้นหายไปไหน ผมจึงได้สงสัยพักหนึ่ง แล้วคิดออกจึงเอายานั้นไปอบแห้งเพื่อเอาไปรักษากระบองเพชรของผม แล้วมันก็หายดี ที่บอกว่าหายดีนะ ทำให้ผมไม่ได้เจอมันอีกเลย ไม่ใช่ว่าเพราะมันโกรธผมหรอกกระบองเพชรก็เลยวิ่งหนีไป แต่เพราะว่ามันหายไปดีแล้ว คิดว่าทำไมมันถึงหายไปดีได้เร็วขนาดนั้น ยังไม่เข้าใจเลย นี่ขนาดเอาไปอบแห้งแค่ที่อุณหภูมิติดลบ 34 องศาฟาเรนไฮต์ มันคงไม่แข็งตายหรอก ใช่ไหม ท่านผู้ชมเข้าใจผมใช่ไหม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะมีแค่นี้แหละ สำหรับใครที่ ชอบวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วย ฉันพูดถูกไหมบัตเตอร์คัพ